ครับวันนี้เราก็มาดูเรื่อง ปูรณ ตัทธิต ปูรณตัทธิตมีปัจจัยกี่ตัว5ตัวคือ ติยะถะถะมะอี ติยะถะถะมิถะถอถุกถะถอฐานแล้วก็มะอี ปัจจัย5ตัวนี้ใช้แทน ปูรณศัพท์ในคำแปล ในรูปวิเคราะห์จะแปลว่าเป็นที่เต็ม แต่เมื่อสำเร็จแล้วใช้คำว่าที่เฉยๆที่1ที่2ที่3คือใช้ลงหลังปกติ สังขยา เพื่อสร้างให้เป็นปูรณสังขยาคือปกติสังขยาคือนับตามปกติ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ว่าพอลงปัจจัย5ตัวนี้ไปแล้ว จากที่นับตามปกติก็นับเป็นที่เต็มๆในชั้นนั้นก็จะว่าที่1ที่2ที่3ที่4แทน ถ้าเราเห็นว่า ปัจจัยของตัทธิต5ตัวนี้ไปอยู่หลังสังขยาอันนี้สมมติว่าไปอยู่หลังมะปัจจัยไปอยู่หลัง ปัญจมะเราจะทำอย่างไร เราก็แยกสังขยาออกมาก่อนแยกมาเป็น ปัญจะ แล้วก็ประกอบเป็น ฉัฏฐีวิภัตติ ฉะนั้นถ้าติยะตถามอีไปอยู่หลังปกติสังขยาตัวไหนให้แยกมาประกอบเป็นฉัฏฐีวิภัตติ ถ้าตั้งแต่2ขึ้นไปเนี่ยให้เป็นผู้วจนะถ้า1ตัวเดียวเป็นเอกะ แล้วก็มันจะมี ใช้สำคัญ ถ้าอาจจะบทเป็นปุงลิงมันจะเป็น ปูระโน ถ้าจะบทเป็นอิทธิลิงมันจะเป็น ปูระนี ถ้าอาจจะบทเป็นนปุงสกลิงมันจะเป็นปูละนังฉะนั้นบทสำเร็จ มันก็จะเป็นได้3ลิง ปุงลิงอิทธิลิงและนปุงสกลิงแต่ว่าใน รูปวิเคราะห์หรือในแบบที่เราเรียนมันจะมีแค่ ปุงลิง แต่ว่าเป็นได้ทุกลิงนะครับเพราะว่าสำเร็จแล้วมันก็เป็น ตัทธิตคุณก็คือเพราะว่าแปลว่าที่1ที่2ที่3เราเคยเรียนเรื่องสังขยามาหรือยัง ปุรณสังขยาเป็นได้ เป็นนามอะไร ปุรณสังขยาเป็นนามอะไรเป็นได้กี่ลิง ฮะเป็นอะไรวัจนะ ฮะ ยังไงปูรณสังขยา เป็นได้กี่ลิง3ลิงเป็นได้กี่วัจนะ เป็นได้กี่วัจนะ เป็นนามชนิดไหน ที่เรียนมากันตั้งแต่ชั้นประโยค 1-2 นี่ สำนักเดิมเคยสอนมาบ้างหรือเปล่าเนี่ย ปูรณสังขยาเป็นได้แค่เอกวจนะอย่างเดียว เพราะว่า ลำดับมันต้องมีแค่ลำดับที่เดียว แต่ว่ามี ลำดับร่วมได้ที่หนึ่งร่วมที่สองร่วมที่สามร่วมได้ จะต้องมีลำดับเดียว และต้องเป็นเอกวจนะอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นลำดับเดียวไง แต่เป็นร่วมได้จากนั้นปูรณสังขยาก็เป็น คุณนามเป็นได้สามลิงเป็นเอกวจนะเป็นนำนามอีก
คุณน้ำคุณน้ำ
ต้องฟังผอ.เมื่อคืนนี้แล้วมาดูนักเรียนของเรา
ผมแกล้งให้พี่เขาเลย เดี๋ยวช่วยมาเลยพี่
ผมแล้วดูแล้ว ฟังแล้วหันไปดูโอ้โห หลับกันเป็นแถว <laughs> แล้วมาลงปกติสังขยามาดูการลงหลังปกติสังขยา ถ้ามันลงหลัง เอกะ เอกะตัวเดียวนะเอกะให้ประกอบเป็นเอกวจนะคือลงสะเอกสะ เอกายะหรือเอกสะขอให้เป็นฉัตถีพัฒน์ถ้าเป็นปุงลิงและปุงก็เป็นเอกสะถ้าเป็นถีลิงก็เป็นเอกายะจากนั้นเอกะตัวเดียวเป็นฉัตถีเอกะ เช่นเอกสะชนะสะปุรโนปัทโมชนเป็นเต็มแห่งชน18สังขยาก็ต้องประกอบเป็นฉัตถีพหุ ตัวนามนามก็เป็นผู้ฉัตถีพหุด้วยเพราะว่าถ้าสองนำหน้านามนามก็เป็นผู้แต่ว่า ขอให้เป็นทั้งนามนามทั้งสังขยาขอให้เป็นฉัตถีพหุ คือ2 ถึง 18เช่นทวินังชนะนังปุรโนทุติโย ชนเป็นเต็มแห่งชนทั้งหลายสองชื่อว่าที่สอง อันนี้เป็นภาพรวมก่อน ถ้าเกิด19ขึ้นไปคือเอโกนวีสติถึงอัฏฐานวุติ อันนี้มันเป็นสังขยาที่ ฝืน ลิง และ วจนะ ให้ประกอบเป็นฉัตถีวิภัตติ เอกวจนะอิทธิลิง ฝ่ายเอกวจนะเท่านั้น ส่วนตัวนามนามอันนี้ในโมเล็บนี่เวลาในรูปวิเคราะห์เราไม่ต้องใส่มาก็ได้ผมอันนี้มันยกให้ดูนามนามที่แปลยกขึ้นมาก็ เอกะอิทธิลิงเพราะว่า19ถึง98มันเป็นสังขยาที่ฝืนลิงและฝืนวจนะ คือเราเรียนตอนนี้เราไม่นึกถึงความสำคัญของมัน ถ้าเราไปแต่งเมื่อไหร่คือไปแต่งประโยค4ขึ้นไปประโยค4ก็ โดยมากก็ยังไม่คล่องกัน5ก็ยังไม่คล่อง6ก็ยังไม่คล่อง7ก็ยังไม่คล่อง ถ้าไปถึง8 9แล้วไม่คล่องตัวเดียวตกเลยนะครับ โดนลิงกัด คือมันฝืนลิงแล้วเรามาบังคับลิงมันไม่ได้ไงเราไปตัวนามนามเป็นปุงลิง สังขยานะไปแต่งเป็นปุงลิงคงจะต้องลิงวัจนะพัดตรงกัน ไม่ได้ฉะนั้นพวกสังขยาฝืนลิงและฝืนจนะเราต้องจำไว้ว่าคือ1ถึง98ขอไป19ถึง98ผมก็ เบลอไปแล้ว19ถึง98ฝืนลิงและฝืนวัจนะอันนี้เป็นคร่าวๆก่อน มาดูปัจจัยตัวแรกคือติยะปัจจัย ติยะปัจจัยใช้ลงกับ2และ3เท่านั้นก็คือ ทวิและ ติ ฉะนั้นติยะลง2ตัว คือทวิและติระวีเขาก็เป็น ทวินนังชนานังในรูปวงเล็บเนี่ยเราอาจจะไม่ใส่มาก็ได้ ทวินนังปรโนทุติโย ชนเป็นที่เต็มของชนทั้งหลาย2ชื่อว่าที่2ศัพท์มันคือ ทวิ ใช่ไหมแล้วก็แปลงทวิเป็นทุไปก่อนแล้วก็ลงติยะปัจจัยก็เป็นทุติยะ อันนี้ตัวอัญญบทเป็นปุงลิงชโนก็เป็นทุติโย ถ้าอัญญบทเป็นอิทธิลิงอาจจะเป็นชนะเป็นอะไรเป็นทุติยาได้อันนี้ก็เป็นทวินัง อิทธินางปุรณีทุติยาอิทธิ หญิงเป็นที่เต็มหญิงทั้งหลาย2ชื่อว่าทุติสอง จากนั้นก็ปุงลิงก็จะอย่างปุริสะอิทธิลิงจะอย่างกัญญานักปุงสกุลิงก็จะอย่างกุละ จากนั้น ทวิ เวลาอยู่ในบทสำเร็จก็เป็นทุเอาติยะไปใส่ก็เป็นทุติโยแล้วก็3ตินนัง ชนะนัง ปรโนตติโยแต่เวลาเราท่องแบบว่าตินนังปุรโนตติโยชโน ชนเป็นเต็มเมืองชนทั้งหลาย3ชื่อว่าที่3อันนี้ จากติที่เป็น3เนี่ยเคารพอิทิ้งไปเหลือแค่ต่อเต่าตัวเดียว แล้วเอา ตะ เอาติยะมาใส่ก็เป็นตติยะ เรามีเสียงข้างห้องมารบกวนทำไมวันนี้เสียงมันข้ามกันมาได้ เพราะอะไร ถึงแม้ได้ปิดประตู <laughs> ฉะนั้นคือติยะสรุปก็คือติยะลงกับ สังขยา2ตัวเท่านั้นคือ2และ3 2เป็นทุติยะ3เป็นตติยะ ปัจจัยตัวต่อมาคือถะปัจจัย ถะปัจจัยก็ใช้ลงกับ จตุ4ตัวเดียวเท่านั้น ก็ตั้งระเบียบเขาว่า จะตุนังปูรโนจะตุโถชโนชนเปรียบเต็มชนทั้งหลาย4ชื่อว่าที่4อันนี้จตุแล้วก็ลงถะปัจจัยลงไปแต่ว่าซ้อนตะเป็นตัวหนึ่งก็เป็นจตุถะ วงหนึ่งก็เป็นจตุโถฉะนั้นถะก็ลงกับตัวเดียวคือ4ตัวต่อมา ถะ ถะตัวนี้ ที่เป็นฐอฐานก็ลงกับ6คือฉัตรเท่านั้น เสร็จแล้วก็ซ้อนตอมาตักเป็นตัวหนึ่งโดยวิเคราะห์ก็เป็น จติพัฒน์พหุวจนะฉะคืออะไร
หก
ฉะแจกอย่างไหน
จะยังห้า
แจกอย่างปัญจห้าก็เป็น ท่องปัญจได้ไหม ปัญจะ
ไม่ได้
ปัญเอาสิเอาให้ได้สิปัญจะ
ชา
ปัญจะ ปัญจหิ
ปัญจนัง
ปัญจนัง
ปัญจหิ
ปัญจหิ
ปัญจ
ปัญจนังปัญจนังหรือปัญจนัง
ปัญจ
ปัญจนังแล้วก็ปัญจสุฉะนั้นฉัตรตัวนี้ก็เป็น
ฉันนัง
ฉันนังบูรโน
ปูรโน
ฉัตโถชนเปรียเตมังชนทั้งหลาย6ชื่อว่าที่6ฉะนั้น ปิยะลง2กับ3ถะถอถุงลงกับ4ถะถอฐานลงกับ6โอเคได้แล้ว ต่อมามะ มะลงได้ทั่วไปลงกับตัวไหนได้บ้าง มะลงได้ทั่วไปคือลงกับตัวไหนและตัวไหน
7 8 9 4
ฮะ
5 7
มะลงกับตัวไหน
1
อันนี้บนท่านนนทวัฒน์ยืน
1 5 7
เป็นเพื่อนท่านสุราชถ้าตัวเองว่าหลับก็ยืนเดี๋ยวเกิดยืนแล้วยังหลับแล้วมันยืนตรงหน้าห้องเนี่ย ฮะ กลางค่ำกลางคืนไม่นอน
อ๋อผมนอนไวจะตายช่วงเนี้ย ก็คือ
นอนไว หลับอีกไม่น่าจะนอนเลยนะเนี่ย ฉะนั้น มะ ใช้ได้กับ1ตัวหนึ่ง
ห้า
1แล้วก็ตั้งแต่5ขึ้นไปเลยคือ2 3มันมีปัจจัยที่ลงกับมันแล้วแล้วก็4มีลงกับมันแล้ว6มีลงกับมันแล้วฉะนั้นมะก็ลงกับ1 5อะไรตั้งแต่7ขึ้นไป1 5แล้วก็7ขึ้นไปใช้ลงกับมะก็เป็นได้3ลิง เช่นตัวนี้ ปัทมะที่1แต่ว่าในรูปวิเคราะห์ใช้เอกะแทนก่อนก็เป็น เอกสะเพราะว่ามันเป็นเอกวจนะตัวหนึ่งฉะนั้นในรูปวิเคราะห์สังขยาต้องเป็นจติเอกะเท่านั้นตัวเดียว ก็เป็นเอกสะปุรโนปัทโมชนเป็นเตมังชน1ชื่อว่าที่1ฉะนั้นปัทมะแปลว่าที่1หรือก่อนปฐม ต่อมาก็ตั้งแต่5นี้ว่าไงดี อะไร ปัญจนัง
ปัญจ
บูรโนปัญจโม
ปัญจโม
ชนเป็นเต็มชนทั้งหลาย5ชื่อว่าที่5ต่อมา7 สัต
ตันนัง
สัตอะไรดี
สัตตันนัง
สัตตนัง
ชโน
ปุรโนเอาชนะนังไม่ต้องเพิ่มกันเลยเอาปุรโนเลย
ปุรโน
สัตตนังปุรโนสัตตโมชโน
ชโน
ชนเป็นเต็มชนทั้งหลาย
เจ็ด
7ชื่อว่าที่7เอาให้ครบเลยอัตถโม
อัฏฐานัง
อัตถันนัง
ปุรโน
ปุรโนอัตถโมชนเป็นเต็มชนทั้งหลาย8ชื่อว่าที่8
ที่แปด
เอาใหม่
อัฏฐารัสสโม
อัฏฐารสโมวิเคราะห์ไง
อัฏฐานัง
อัฏฐารสันนัง
อัฏฐา
ปุรโนอัฏฐารสโมชนเป็นเต็มชนทั้งหลาย18ชื่อว่า
ที่ 18
ที่ 18เอาใหม่อสีติโม
อสี
อสีติโมเอาสิกำลังคล่องมาเลยมาเจอตัวนี้จะหยุดสิ
อสีตินัง
อสีตินนังอสีตินนังแล้วไงต่อ ปุรโน อสีติโม สอนอะไรนี่ไม่เคยจำเลย
อสีติยา
บอกแล้วไงว่าสังขยาตัวไหนที่มันฝืนลิงหรือฝืนวจนะบ้าง
19 ถึง 98
19ถึง98ฉะนั้นในช่วง19ถึง98เนี่ย ตัวสังขยาควรจะเป็นวจนะอะไร อิทธิลิงถามวจนะอะไรถามอิทธิลิงแล้วถามว่าวจนะอะไร
เอกวจนะ
ถามว่าลิงอะไรเอกวจนะอย่างนี้เหรอ ถามไม่ได้ตรงกับคำตอบอะไรตอบก็ไม่ตรงกับคำถามเลย หลับสลึมสลืออยู่ไง ฉะนั้นมันควรจะเป็นเอกวจนะอิทธิลิงควรจะเป็นอะไร
อสีติยา
อสีติยา
ติยา ปูรโน
ปุรโน
อสีติโม
อสีติโมชนเป็นเต็มชนทั้งหลาย80ชื่อว่าที่80เอาใหม่ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับตัวนี้
นบุติ
นวุติโมชโน
นบุติยา
นวุติยาคือถ้าลงท้ายด้วยสังขยาคือ19ถึง98เนี่ยถ้ามาลงท้ายด้วยสระอี เอาไปใจอย่างลติ ขอเป็นเอกจถี ลงท้ายด้วยสระอีเช่นสัตถี60ก็ไปใจอย่างนารี ถ้าลงท้ายด้วยสะ เช่นติงสะ30วีสะ20ปัญญาสะเงี้ย ให้ไปใจอย่างเอกุณวีสะก็เป็นเอกุณวีสายะเงี้ย เขาเป็นเอกจถีอันนี้ก็เป็นนวุติยาปุรโนนวุติโมชนเป็นเต็มชนทั้งหลาย90ชื่อว่า
ที่เก้า
ที่90พอจะเข้าใจไหม ติยะถะถะมะ เหลืออีกตัวหนึ่งตัวท้ายคือ อีอะไรไม่รู้ อีปัจจัย อันนี้ก็เป็นอิทธิลิงอย่างเดียว คือในที่ผ่านมาเนี่ยในที่ผ่านมาของติยะถะถะมะ มันก็เป็นได้สามลิงนะ เป็นได้สามลิง คืออย่างมะลงสระอาก็เป็นอิทธิลิงใช่ไหมพอจะบทเป็นอิทธิลิง แล้วก็ลงนิหิตไปก็เป็นนบุงสกลิงได้ แต่อีอันเนี้ย เป็นอิทธิลิงอย่างเดียวแล้วลงได้สังขยาตั้งแต่เท่าไหร่11 ถึง 18เท่านั้น11 ถึง 18เท่านั้นถ้าต้องการเป็นอิทธิลิงอ่ะลง e ก็ได้จะลง มะก็ได้คือถ้าจะทำเป็นอิทธิลิงอันดับแรกคือถ้าลง e ก็ใช้ e ไปเลยถ้าต้องการทำอิทธิลิงไม่ลง e ก็มีแค่มะตัวเดียวเพราะมะปัจจัยมันลงได้ตั้งแต่7เป็นต้นไปได้แต่ว่าตัวอื่นมันจะ บังคับว่าให้ลงกับสังขยาตัวนั้นฉะนั้นถ้าต้องการทำเป็นลิงอื่นนอกจาก e ปัจจัยก็มีแค่มะเท่านั้นแต่เกิดเราใช้ e ก็จะได้เป็นอะไร หญิง ที่11ก็เป็นเอกาทัสสนัง อันนี้ก็เป็นขอเปลี่ยนเป็นอิทธินะอิทธินังแล้วกัน
ปูรณี
เอกาทัสสนังอิทธินังปุรุณีเอกาทัสสีอิทธิหญิงเป็นที่เต็มแห่งหญิงทั้งหลาย11ชื่อว่าที่11ผมเริ่มเปลี่ยนว่าขอให้เป็นอิทธินังแล้วกันถ้าอัญญบทมันเป็นอิทธิลิง อันนี้ก็แห่งหญิงทั้งหลาย11ชื่อว่าที่11อันนี้อะไรดี อันนี้แปลว่าที่เท่าไหร่ ที่12ถ้ามีข้อว่า
ทวารส
ทวาทัสสนัง
ปูรณี
ปุรณีเอกาทัสสีอิถีหญิงเป็นเต็มแห่งหญิงทั้งหลาย12ชื่อว่าที่12อันนี้แหละตัวสุดท้ายของอี
อัฏฐ
อัฏฐาระ
ฐา
สันนัง
นังปูรณี
คือมันแตกมันสามลิงอ่ะมันแจกอย่างเดียวกันปัญจถึงอัฏฐารสะยังไงก็แจกเหมือน ปัญจอยู่แล้วก็เป็น
อาระ
อัฏฐารสันนังปุรณีอัฏฐารสี ฉะนั้นอีปัจจัยลงได้กับ11ถึง18เท่านั้น ถ้าต้องการให้เป็นลิงอื่นก็เป็นลงมะเพราะมาปัจจัยก็เป็นอิทธิลิงได้ด้วย จากนั้นถ้าต้องการให้เป็นบุงลิง ให้ลงมะเท่านั้น ถ้าการให้เป็นอิทธิลิงลงได้ทั้งอีและมะ โอเคนะครับ และมันจะมี ตัวพิเศษอยู่ในตัทธิตนี้ด้วยก็คือ อัฏฐะที่แปลว่า กึ่งหรือครึ่ง โดยมากนักเรียนทั่วไปถ้าไม่เรียนเนี่ย จะใช้คำนี้ไม่เป็น กึ่งหรือครึ่ง คนละครึ่งแต่ไม่ใช่คนละครึ่งกับทุกวันนี้นะ อันนี้มันครึ่งของครึ่งเลยคือแบ่งกันคนละครึ่งออกคนละครึ่งแต่อันนี้มันไม่ได้ออกมันไม่ได้แบ่งออกไปครึ่งของครึ่ง มันเป็นครึ่งของจำนวน อีกจำนวนหนึ่ง เรามาดูคือยังไงก็ใช้กับปุรณสังขยา รูปวิเคราะห์มันก็จะเป็นตติยานตัปปุริสสมาสครับเข้าใจเรื่องตติยานตัปปุริสสมาสไหม ก็คือ ตัวหน้าคืออัฏฐะตัวนี้จะประกอบเป็นตติยายพัฒน์คือเป็นอัตเถนะ แล้วก็ส่วนปุรณสังขยาก็จะวางไว้เป็นตัวที่สอง พอสำเร็จแล้วก็เอาอัฏฐะไปเนี่ย ไปแปลงกับปุรณสังขยา เป็นอีกรูปร่างหนึ่ง อาจจะแปลง ไม่ทั้งหมดอาจจะแปลงบางตัวแต่นอกเหนือจากตั้งแต่5ขึ้นไปก็จะไม่แปลงแล้วอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะ อยู่หน้า ทุติโย เราก็ตั้งวิเคราะห์ว่า อัตเถนะทุติโยทิยโถชโน ชน ที่สองด้วยทั้งกึ่ง ชื่อว่าทิยถะเข้าใจมาว่ามันเท่าไหร่
หนึ่งกับครึ่ง
อันนี้เราเรียนศัพท์อันนี้ไปก่อนแล้วเราจะไปใช้งานกับสังขยาจริงๆอีกข้างในอีกทีหนึ่งก็คือ เท่าไหร่
หนึ่งกับครึ่ง
ที่สองด้วยทั้งกึ่งนี่คือเท่าไหร่
1.5 1.5 1.5 ที่สองนี่เป็นศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งไปท่านนันทวัฒน์เดี๋ยวให้เข้าใจก่อนมาเดี๋ยวแป๊บก่อน ถ้าที่สองด้วยทั้งกึ่งก็คือ
หนึ่งกับครึ่งหนึ่งกับครึ่ง
เราต้องคิดเป็นจำนวนเต็มก่อน แล้วก็ลบไป 0.5 ของจำนวนหน่วยนั้น
อ๋อ
ถ้าหน่วย10ก็ลบไป5หน่วย100ก็ลบไป
50
50 พันก็ลบไป500หมื่นก็ลบไป5,000ลบไปแค่จำนวนเต็มหน่วยนั้นเท่านั้นนะไม่ได้หักไปทั้งครึ่งเลยอย่างที่2ด้วยทั้งกึ่งก็คือ หักไป 0.5 ก็เป็น
1.5
เหลือ 1.5 จำมันให้ได้ก่อน
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าอยู่หน้าใช้ร่วมกับ2ให้แปลงเป็นทิยถะ มันจะแปลงแค่3ตัวเท่านั้นจำแค่3ตัวที่แปลงนอกจากนั้นไม่แปลงแล้วก็อัเทนะตติโยอัฏฐติโยชโนหรืออัฏฐไตโย ชนที่3ด้วยทั้งกึ่ง
ชื่อว่า
ชื่อว่าอัฏฐติยะหรืออัฏฐตยะอันนี้เท่าไหร่
สองครึ่ง
2ครึ่งคือ 2.5 ไม่ใช่ 1.5 นะ
อ่า
ฉะนั้นเราจะคิดว่าเป็น 1.5 ที่จริงแล้วมันแค่คือ 2.5 คือลบไปแค่ 0.5 ของจำนวนหน่วยนี้เท่านั้นไม่ใช่ลบไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะแปลงตัวสุดท้ายคืออัตเถนะจตุโถอัตถุโถชโนชน ที่4ด้วยทั้งกึ่งนี่คือ
3.5
3ครึ่ง 3.5 หลังจากนี้ไป5ขึ้นไป เราก็แค่เอา เวลาเราวิเคราะห์ก็อัเถนะเหมือนเดิมเอาปุรณสังขยาบาเป็นตัวที่2แล้วก็เวลาสำเร็จก็เป็นอัฏฐปัญจโมไม่แปลงแล้วหลังคือตั้งแต่5ขึ้นไปไม่แปลงเอาไปบวกด้านหน้าได้เลย
อ่า
ชนที่5ด้วยทั้งกึ่งชื่อว่าอัฏฐปัญจมะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆอัเถนะชัตโถ อัฏฐชัตโถ ชนที่6ด้วยทั้งกึ่งชื่อว่าอัจฉตถะ ก็ไปเรื่อยๆไปจนสุดไปเลยไปให้สุด
ก็คือไม่ต้อง
ไม่ต้องแปลง แล้วมันจะเอาไปใช้งานยังไง อันนี้แค่ เป็นตัวอย่างว่ามันเป็นอย่างนี้นะเวลาใช้งาน คือใช้กับสังขยามีเศษเป็นจำนวน กึ่งร้อยคือครึ่งร้อยครึ่งพันครึ่งแสนครึ่งล้าน คือบางครั้งเขาก็อาจจะประกอบสังขยาแบบนี้บางทีเราไม่เคยเรียนแบบนี้เราเขียนเป็นตัวเลขจริงๆอ่ะ150หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นเราก็จะเข้าใจไงพอที่ใช้ อัฏฐนำหน้า ไปไม่ถูกเลยมันจำนวนเท่าไหร่กันแน่ฉะนั้นเราต้องเรียนว่าเขาใช้งานยังไง อย่างเช่น150เห็นไหม เราต้องคิดเป็น200ทั้งกึ่งก่อนฉะนั้นถ้าเราก็ตั้งเป็น ทิย ถังสตัง คือถ้ากับตัวเนี้ยมันเป็นวิเศษณะของสตัง อันว่าร้อย ที่2ด้วยทั้งกึ่งเท่าไหร่
150
550ฉะนั้นทำเป็นคือ อันเนี้ยสำเร็จแล้วไปทำเป็นวิเศษณะ วิเศษณะฉะนั้นอาจจะเป็นวิเศษณะของสตังคือประกอบให้ลิงวัจนะพัดตรงกันหรือจะลบวิพัฒน์ของสังขยาตัวนี้ทิ้งไปก็ได้ เอาเป็นเทียถะสตัง ก็ได้ก็คือร้อยที่2ด้วยทั้งกึ่งก็เป็น150
อืม
อย่างเงี้ย อัฐติยังสตัง ก็ร้อยที่3ด้วยทั้งกึ่งก็250
อ่า
นี่ อัฐทุถังสตัง ร้อยที่4ด้วยทั้งกึ่งก็350อัฐปัญจมังสตัง ร้อยที่5ด้วยทั้งกึ่งก็450ไปเรื่อยๆอัฐ ฉัตถังสตัง
ร้อยที่หกเลยต้อง
ร้อยที่6ด้วยทั้งกึ่งก็
550
550ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้จนถึง อะไร800
50พัน
คือ
ถ้า900ต้องใช้พันใช่ไหม
ใช่900ก็ใช้900ไปเลยไงพอถึงพันเมื่อไหร่มันไม่มีว่าพันจะไม่มีว่าพันด้วยทั้งกึ่ง จะไม่มี950เราไม่ใช้950 เพราะว่า109ด้วยทั้งกึ่งมันก็850มันมีตัวเลขแค่9ตรงนี้ไม่มี10ตรงนี้แล้ว แล้วถ้าเกิด ตัวอื่นก็เหมือนกันถ้าเกิดมันต้องการจะใช้กับสังขยาจำนวนอื่น ได้หมดคือ พันหมื่นได้หมด เมื่อไปนับ ตัวนามนาม ตัวนามนามจะวางไว้ตรงไหน ก็ให้เอาตัวนามนาม วางไว้ หน้า จำนวนสังขยา ร้อยพันหมื่นขึ้นไปตรงนี้ แล้วเอา สังขยาพวกนี้ที่ประกอบเสร็จแล้ววางไว้ด้านหน้า ก็ขอให้ลิงตรงกับจำนวนสังขยาจำนวนเต็มนี้ หรือใครจะลบวิพัฒน์เอาไปต่อก็ได้ก็เป็นอัฏฐตยะชนะสตังก็ได้ แต่นี่ผมแยกศัพท์ให้ดู อันว่าร้อยแห่งชนที่3ด้วยทั้งกึ่งก็คือ250
How do you spell that?
พันแห่งริง ที่4ด้วยทั้งกึ่งก็คือ 3,500 ตามทันไหมตอนแรกจะง่ายอยู่ตอนหลังนับไม่ได้แล้ว อัฏฐปัญจมังภิกขุทัสสะสาสังหมื่นแห่งภิกษุที่5ด้วยทั้งกึ่งก็คือภิกษุ 45,000 รูป
รูป
ใช่ไหมท่านสุราช ใช่หรือเปล่าท่านสุราช นิมนต์ท่านสุราชหน่อยสิใครอยู่ใกล้ท่านสุราช นั่นสุราชอยู่นู่น ใช่หรือเปล่า นิมนต์ท่าน ปลุกท่านหน่อยสิ ขณะนี้ยังไม่ได้ยินเลยใส่เมื่อคืนที่นอนดึกไปเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นท่านสุราช ท่านสุราชปัจจัยของ ปูรณตัทธิตมีกี่ตัว มีกี่ตัวครับ ฮะ ท่านสุราช
ห้าครับ
5 ตัว
เปล่า
มีอะไรบ้าง
เมื่อเช้า
ติยะตถะมะอี ต้องตื่นดีจะได้เป็นที่พึ่งของเพื่อนบ้างเนี่ยแต่ท่านทรเทพไม่มีใครเป็นที่พึ่ง อันสูงสุด
ผมเห็นพระจันทร์เล็งพระจันทร์
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมาเรียนอีก2อาทิตย์ สังขยาตัทธิตแล้วก็ วิภาคาตัทธิต โอเคครับไปล้างหน้าล้างตากันเดี๋ยวเราก็จะมีปัญหาให้ทำด้วย ปัญหาก็ หลายอาทิตย์เลยครับ